มันสำคัญด้วยเรื่องของการที่ต้องรักษาศีลเพราะว่า ศีลมันเป็นเรื่องของการรักษากายแล้วก็วาจาแต่ไม่ได้รักษาใจนะตัวศีลเนี่ย รักษาแค่กายและวาจาคือไม่ให้กายไปล่วงละเมิดผู้อื่นไม่ให้วาจาไปล่วงละเมิดผู้อื่น แต่ว่า สมมุติว่าเราไม่ทำร้ายเขาไม่ด่าเขาแต่เรายังโกรธเขาอยู่อันนี้ถือว่าเรารักษาศีลได้นะ แต่ว่ามันไม่ได้รักษาใจไง ฉะนั้นมันจึงมี step ต่อไปคือเรื่องของจิต พุทธเจ้าท่านกำหนดวิธีการปฏิบัติเอาไว้ก็คือมี3ที่เรียกว่าไตรสิกขา ศีลสิกขาจิตตสิกขาแล้วก็ปัญญาสิกขา ถ้าจิตตสิกขาที่เราคุ้นเคยก็คือสมาธินั่นแหละศีลสมาธิปัญญาเราจะคุ้นเคยกันตรงนี้ แต่คำว่าจิตตสิกขาเราจะไม่ค่อยได้ยิน แล้วบางทีเราก็จะไปมุ่งทำแต่สมาธิ โดยที่เราไม่ศึกษาเรื่องของจิต จริงๆ step ที่2คือการศึกษาเรื่องจิต คือการศึกษาว่าจิตแบบไหนเป็นจิตที่ดีจิตแบบไหนเป็นจิตที่ไม่ดี มันจะเป็นอีก step หนึ่ง แล้ว สิ่งเหล่านี้มันจะ เกื้อกูลซึ่งกันและกันเป็นเหมือน step ของบันไดถ้าศีลเราดี สมาธิเราก็จะพัฒนาได้ ถ้าสมาธิเราดีมันจะพัฒนาไปสู่ปัญญาได้ต่อ ใช่มันเหมือนกับศีลมันเหมือนเป็นพื้นนะ ถ้าพื้นเราไม่มั่นคง อย่างเราปูพื้นอย่างเงี้ยพื้นเรามั่นคงมันตั้งเสาได้ ถ้าพื้นเราโคลนเคลนเสาก็โอนเอ็นไปด้วย เสาก็เปรียบเสมือนตัวจิตหรือสมาธิ ถ้าตั้งเสาได้มันก็ตั้งคานตั้งหลังคาได้ก็คือตัวปัญญา มันเกื้อกูลซึ่งกันและกันจะต้องหมุนเวียนไปด้วยกัน